เอาล่ะครับ วันนี้ก็จะขอนำเสนอ หนึ่งในสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Warhammer 40k ถ้าหากว่า Star Wars นั้นมี lightsaber ดาบเลเซอร์ที่ใหญ่ยาวราวแท่งหลอดไฟในงานวัดที่สว่างวิงวิง Warhammer 40k ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Power Weapon ครับผม อย่างที่กล่าวไปข้างต้น วันนี้ก็จะมาพูดถึง Power Weapon กัน หนึ่งในอาวุธที่โดดเด่นของ Warhammer 40k อาวุธที่ปล่อยสนามพลังสีฟ้าออกมามีเสียงดังหึ่งๆ แล้วฟันทุกอย่างขาดได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นเกราะที่โคตรขี้โม้ยังไงก็ตาม ซึ่งมันก็เทียบเคียงกับอาวุธที่เป็นเอกลักษณ์ของอีกจักรวาล Sci-fi หนึ่ง อย่าง lightsaber ของลิเกอวกาศ Star Wars ที่เป็นอาวุธที่ตัดทุกอย่างขาดได้อย่างง่ายดายคล้ายๆกัน มาดูกันว่า Power Weapon นั้นมันคืออะไร มีความเป็นมายังไงในจักรวาลอัน grimdark นี้ และมีฝ่ายไหนบ้างที่ใช้งานมัน ก็เชิญไปรับชมกันได้เลย Power Weapon อาวุธพลัง คือนิยามของอาวุธประชิดที่ปลดปล่อยสนามพลังสีฟ้าออกมาเคลือบผิวของมัน รูปลักษณ์ของอาวุธประเภทนี้แทบไม่มีความแตกต่างจากอาวุธประชิดธรรมดาทั่วไป เพียงแต่พวกมันนั้นจะมีการติดตั้งเครื่องกำเนิดสนามพลังเพิ่มเข้ามา อาวุธชนิดนี้ขึ้นชื่อเรื่องพลังทำลายล้างที่ทรงประสิทธิภาพ มันสามารถทะลุทะลวงการป้องกันวัตถุทางกายภาพทั้งมวลได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีอะไรที่มันนั้นตัดไม่ขาดหรือเจาะทะลุไม่ได้ นั่นก็เพราะสนามพลังที่เคลือบอาวุธอยู่นั้นมีคุณสมบัติในการรบกวนการเชื่อมต่อระหว่างพันธะโมเลกุลของวัตถุ หากพูดให้ถูกต้อง สิ่งที่เราเห็นว่า Power Weapon นั้นสามารถตัดให้ขาดได้อย่างง่ายดาย จริงๆแล้วมันไม่ใช่การตัดให้ขาดเพราะแรงฟาดหรือความคม แต่โมเลกุลของพื้นผิววัตถุนั้นถูกบังคับให้แยกออกจากกันต่างหาก ตัวอาวุธนั้นสามารถเปิดปิดระบบสร้างสนามพลังได้ ซึ่งช่วยได้มากเมื่อต้องการที่จะใช้อาวุธในโหมดธรรมดาในการต่อสู้ และยังช่วยประหยัดพลังงานที่มีอยู่จำกัดได้อีกด้วย technology นี้มีอยู่มาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ 65 ล้านปีที่แล้ว ในยุคสมัยที่necron นั้นปกครองจักรวาล จนมาถึงในยุคปัจจุบัน แม้กระทั่งปลาสีฟ้า ฝักฝ่ายที่มีอุดมการณ์อันแรงกล้าอย่าง Tau Empire ก็มีใช้งานเช่นกัน ส่วนสำหรับเหล่ามนุษยชาติ นี่ก็เป็นหนึ่งในมรดกตกทอดจากยุค Age of Technology นั่นเอง สำหรับหลากหลายเผ่าพันธุ์ที่มี Power Weapon ใช้งานกันนั้น อาวุธเหล่านี้ล้วนเป็นอาวุธชั้นสูง ที่จะมอบให้นักรบผู้มีเกียรติเท่านั้นได้ใช้งานกัน ไม่ใช่อาวุธทั่วไปที่ใครจะหยิบไปใช้ได้ เพราะมันมีความซับซ้อนและยุ่งยากในการผลิต จึงจำเป็นต้องสงวนไว้ให้เหล่านักรบผู้ชำนาญศึก หรือผู้ทรงเกียรติเท่านั้น ถึงแม้ Power Weapon นั้นจะทรงพลังเพียงใด แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีสิ่งใดที่สามารถต่อกรกับมันได้เลย สิ่งที่ต่อกรกับ Power Weapon ได้นั้นก็คือสนามพลังรูปแบบเดียวกันที่เคลือบอยู่บนผิวอาวุธ นั่นทำให้เมื่อ Power Weapon เข้าปะทะกัน อนุภาคของสนามพลังที่เคลือบอาวุธอยู่นั้น จะเกิดการหักล้างกันเองเมื่อมันชนกัน ทำให้อาวุธที่เข้าปะทะกัน ไม่เกิดความเสียหายหรือถูกทำลายอย่างที่ควรจะเป็น นอกจากนั้นยังมีเครื่องป้องกันอย่างพวก Power Shield ซึ่งเป็นโล่หนักที่ใช้หลักการเดียวกันกับ Power Weapon แต่ประยุกต์ใช้ไปในด้านการป้องกันเป็นหลัก ซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถใช้ป้องกัน Power Weapon ได้ รวมไปถึงตัวมันเองนั้นสามารถใช้โจมตีเหมือนกับ Power Weapon ได้อีกด้วย นอกจากโล่ Power Shield แล้ว ยังมีพวกบาเรียที่ใช้สนามพลังชนิดเดียวกันสร้างขึ้นมา ก็สามารถป้องกัน Power Weapon ได้ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือ พลังงานอันเหนือธรรมชาติ พลังงานจากมิติวาร์ปที่ถูกแปรสภาพให้เป็นบาเรีย หรือใช้เคลือบอาวุธ จนกลายเป็นอาวุธชั้นสูงอีกชนิดหนึ่งอย่าง Force Weapon สิ่งนั้นก็สามารถหยุดยั้งพลังทำลายของ Power Weapon ได้เหมือนกัน แต่ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น คือการหยุดยั้งพลังทำลายของ Power Weapon อย่างสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่ Power Weapon ทุกอันจะสามารถฟันหรือทะลวงทุกอย่างให้ขาดสะบั้นในการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้ มันมีหลายปัจจัยในการต่อสู้ เช่น ถ้าวัตถุเป้าหมายนั้นมีความหนาแน่นของมวลมาก Power Weapon ที่มีสนามพลังเคลือบอยู่ไม่มากพอ และมีความถี่ในการโจมตีที่ต่ำ ก็จะไม่สามารถตัดวัตถุนั้นให้ขาดในครั้งเดียวได้ นั่นจึงทำให้มีการสร้าง Power Weapon ที่มีความสามารถในการรับมือเฉพาะทางนั่นเอง นอกจากนั้นหากเป้าหมายเป็นนักรบผู้ชำนาญศึก พวกเขาก็อาจจะมีวิธีรับมือในการปะทะกับ Power Weapon เช่น ทักษะการเบี่ยงอาวุธ ทำให้ Power Weapon ถลายออกไปแทนที่จะปะทะตรงๆ เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดกับอาวุธของพวกเขา แล้วหาจังหวะสวนคืน เพราะใน Warhammer 40k นั้น แม้จะมีอาวุธที่ทรงพลังเพียงใดก็ตาม หากประมาทเพียงชั่วพริบตา แม้แต่ไพรมาสก็สามารถร่วงได้อย่างง่ายดาย ทีนี้ก็มาดูว่า Power Weapon นั้นฝ่ายไหนในจักรวาล Warhammer 40k ใช้กันบ้าง บอกไว้ก่อนนะครับ มันโคตรเยอะ เยอะมาก คงไม่เอามาพูดหมด เอาแค่คร่าวๆที่คนเห็นบ่อยๆแล้วกัน อันที่เฉพาะกลุ่มมากๆจะไม่ขอพูดถึงในตอนนี้ มาเริ่มกันที่ imperium เอาของพื้นๆที่เราน่าจะเคยเห็นกันก่อน ซึ่งมีผู้ที่ใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Space Marine Inquisitor หรือแม้กระทั่ง Commissar นั่นก็คือ Power Sword ดาบพลัง ผู้ที่จะได้ครอบครองมันได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติมากพอในการทำสงคราม มันคืออาวุธประดับยศอันสง่างาม แต่ก็เป็นอาวุธทำลายล้างที่ข่มขวัญศัตรูที่น่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน Power Axe ขวานพลัง Power Maul ตะบองพลัง อาวุธนี้สามารถปรับระดับสนามพลังที่ปล่อยออกมาได้ เพื่อใช้ในสถานการณ์ที่ไม่กะเอาถึงตาย หรือทำลายล้างจนเกินไป Power Fist หรือ Power Glove ถุงมือเกราะขนาดใหญ่ที่ปล่อยสนามพลังออกมามหาศาลทั่วทั้งมือ พลังทำลายล้างของมันนั้นสูงมาก แต่ด้วยการที่มันมีขนาดใหญ่ทำให้โจมตีได้ช้า นอกจากถุงมือเกราะเปล่าๆแล้ว Power Fist ยังถูกต่อยอดไปในรูปแบบอื่น เช่น lightning claw มันคือ Power Fist ที่ติดกรงเล็บขนาดใหญ่เพิ่มเข้ามา แล้วเปลี่ยนตำแหน่งการปล่อยสนามพลังไปตรงที่กรงเล็บแทน อาวุธนี้เน้นใช้จัดการทหารราบได้ดี โดยการใช้กรงเล็บฉีกกระชากกวัดแกว่งและเฉือนร่างเนื้อให้แหลกเหลวได้อย่างรวดเร็ว แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับการปะทะกับยานเกราะหนาสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นยังมีอาวุธที่คล้ายคลึงกัน นั่นก็คือ Power Claw อันนั้นจะเป็น Power Fist ที่นิ้วมือมันจะกลายเป็นกรงเล็บแทน ไม่ใช่การติดแยก โดยจะมีทั้งเวอร์ชั่นที่ใช้งานโดย Space Marine Dreadnought และ Titan Chain Fist มันคือ Power Fist ติดเลื่อยยนต์ ซึ่งซี่เลื่อยแต่ละซี่นั้นจะถูกเคลือบสนามพลังเอาไว้ ส่งผลให้มันสามารถผ่าทุกอย่างได้โดยง่ายอย่างรวดเร็ว ตามปกติแล้วอาวุธนี้มักจะใช้ในการเผชิญหน้าศัตรูที่มีเกราะหนามากๆ หรือใช้ในการทำภารกิจที่เข้าสู่ยาน Void Ship ในการผ่ากำแพงของยานออก Combi Fist มันคือ Power Fist ที่ติดตั้งอาวุธยิงเสริมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นปืน bolter Melta Gun หรือ Lasgun เป็นต้น ด้วยการผสมผสานอาวุธยิงเข้าไป มันทำให้ผู้ใช้สามารถรับมือศัตรูได้ดีมากขึ้นทั้งในระยะใกล้และไกล Thunder Hammer ค้อนศึกสายฟ้าฟาด มันเป็น Power Weapon ที่มีความแตกต่างจากอาวุธชนิดอื่นในประเภทเดียวกันตรงที่ Thunder Hammer นั้นจะไม่ใช่อาวุธที่ปลดปล่อยสนามพลังออกมาเคลือบหัวค้อน แล้วใช้เหวี่ยงเพื่อโจมตีแบบ Power Weapon ทั่วๆไป มันพิเศษกว่านั้น เมื่อหน้าค้อนฟาดเข้ากับวัตถุเป้าหมาย จะเกิดการปลดปล่อยสนามพลังมหาศาลแบบฉับพลัน จนระเบิดออกมา เหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดลงมาอย่างรุนแรง และเกิดเสียงดังก้องกัมปนาทจนเป็นที่มาของชื่ออาวุธนี้นั่นเอง สนามพลังที่ถูกปล่อยออกมาจาก Thunder Hammer นั้น จะไม่ได้ฉีกกระชากวัตถุแต่อย่างใด แต่มันจะทำให้เกิดรอยยุบลึกที่ทิ้งรอยไหม้ที่มีสะเก็ดพลังงานสีฟ้าเรืองออกมา อาวุธนี้เป็นอาวุธหนักที่ทรงพลังมาก มันสามารถรับมือกับศัตรูทุกประเภทที่ดาหน้าเข้ามาได้ แต่ว่ามันมีข้อเสียใหญ่ตรงที่มันมีน้ำหนักที่มากและมีขนาดที่ใหญ่ ทำให้ใช้ในการโจมตีได้แต่ละทีนั้นช้ามาก นั่นทำให้เวลาใช้งาน มันจำเป็นต้องใช้คู่กับ Storm Shield เพื่อป้องกันผู้ใช้ในระหว่างง้างฟาดนั่นเอง อาวุธชนิดนี้นิยมใช้กับหน่วย space marine ที่สวมเกราะ Terminator เพราะพวกเขานั้นยืนหนึ่งเรื่องความอึดถึกทน ทำให้ Thunder Hammer นั้นเป็นอาวุธที่คู่ควรกับพวกเขาที่สุด นอกจาก Thunder Hammer แบบถือมือเดียวแล้ว ยังมี Thunder Hammer ที่ถือสองมือที่มีขนาดใหญ่ สุดเท่ และเป็นอาวุธที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆใน Warhammer 40k นั่นก็คือ Heavy Thunder Hammer นั่นเอง มันคือค้อนอันใหญ่ยักษ์ที่มีด้ามจับยาวสำหรับสองมือ ทำให้สามารถใช้หัวโจมตีศัตรูรอบตัวได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นแล้วยังมี Heavy Thunder Hammer พิเศษที่ถูกเรียกว่า Demon Hammer มันคือ Heavy Thunder Hammer ที่ถูกใช้งานโดยเหล่า inquisitor นักล่าปีศาจแห่ง Ordo Malleus ซึ่งพลังทำลายของมันนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับ Heavy Thunder Hammer ทั่วไป เพียงแต่ตัวด้ามของมันนั้นถูกพันด้วยยันต์ติดซีจิ้วปลุกเสก ส่วนหัวค้อนจะประดับไปด้วยกะโหลกที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟ นั่นทำให้ค้อนนี้สามารถต่อกรกับ chaos และสร้างความเสียหายในการโจมตีใส่พวก demon ได้รุนแรงกว่ามากๆ ถ้าใครเคยเล่น Dawn of War มาก่อนก็น่าจะคุ้นเคยกับค้อนของ Gabriel Angelos เป็นอย่างดี ซึ่งไอค้อนนั่นน่ะมันก็เป็น Demon Hammer ที่มีชื่อว่า God Splitter ที่ Gabriel นั้นได้รับมาจาก Inquisitor Mordecai Toss ตามเนื้อเรื่องของภาคแรกนั่นเอง และทุกวันนี้มันก็ยังคงอยู่ข้างกายเขามายันภาค 2.5 เอ้ย ภาค 3 Crozius Arcanum ไม้ถือของ Chaplain ซึ่งมันไม่ได้มีไว้ถือเท่ๆเชิงสัญลักษณ์ แต่มันเป็น Power Weapon ที่สามารถหวดศัตรูให้ตายได้ ไปพร้อมกับคำปลุกใจที่เหล่า Chaplain นั้นแหกปากลั่นดังก้องในสนามรบ และยังมีเวอร์ชั่นของ Chaos อย่าง Accursed Crozius ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของเหล่า Dark Apostle นั่นเอง Power Pick และ Power Hammer เครื่องมือสำหรับทำเหมืองที่บ่อยครั้งเหล่า Genestealer เขาก็เอามาใช้เป็นอาวุธ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นแค่เครื่องมือธรรมดา แต่นั่นมันคือ Power Weapon นั่นทำให้มันสามารถที่จะทำลายแผ่นเกราะเซราไมต์ได้อย่างง่ายดาย Power Scourge ระยางพลังชวนสยอง มันถูกใช้โดยเหล่า Dreadnought ที่ถูก chaos หลอมรวมเข้ากับตัวเครื่องที่ถูกเรียกขานว่า Hellbrute นอกจากนั้นยังมีเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่า ซึ่งเป็นอาวุธเสริมของ Chaos Knight และ Chaos Titan อีกด้วย ทีนี้ก็มาดูของ ork กันบ้าง ที่เห็นกันบ่อยๆเลยนั่นก็คือ Power Claw กรงเล็บก้ามปูเคลือบสนามพลังแบบออกๆ ที่มักจะนิยมใช้โดยเหล่า War Boss และ Meganob นอกจากนั้นยังมี Power Stabba ซึ่งเป็น Power Weapon ที่รูปลักษณ์ของมันนั้นเหมือนกับเกาะแขนติดดาบ ที่ใช้งานโดยเหล่า Nob นั่นเอง สำหรับ Power Weapon ของเหล่า eldar นั้น จะถูกใช้งานกันโดยเหล่า Exarch ที่เป็นผู้นำของเหล่า Aspect Warrior สำนักต่างๆ เช่น Dire Sword ดาบมือเดียวแห่งสำนัก Dire Avenger Mirror Sword ดาบมือเดียว และ Executioner ง้าวยาวแห่งสำนัก Howling Banshee Power Blade มีดคู่แห่งสำนัก Warp Spider Scorpion Claw ก้ามแมงป่องติดชูริเคนคาตาเพาแห่งสำนัก Striking Scorpion และยังมี Power Spear หอกยาวที่นิยมใช้โดยเหล่า Farseer และ Warlock ต่อมาก็มาดูฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับ eldar กันบ้าง นั่นก็คือพวก dark eldar นั่นเอง พวกนี้ก็มี Power Weapon ใช้งานเหมือนกัน อาวุธก็จะมีความคล้ายๆกับ eldar เพียงแต่ดัดแปลงให้ไปในทางทรมานมากกว่าทำลาย คมอาวุธของพวกเอลฟ์อวกาศซาดิสพวกนี้ถูกออกแบบมาให้เหยื่อนั้นกรีดร้องโหยหวนจนถึงระดับเซลล์ แต่ของที่มีเฉพาะ dark eldar ก็มีดังนี้ Agonizer แส้ที่เฉือนทุกอย่างขาดได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ยานเกราะหนักก็ตาม Electrocorrosive Whip แส้ไฟฟ้าที่ไม่เน้นทำให้เป้าหมายถึงตาย แต่จะช่วงชิงใจสู้ของอีกฝ่าย และทรมานไปเรื่อยๆ อาวุธต่อไปนี้จะเป็น Power Weapon ที่ถูกใช้งานโดยเหล่า Incubus ซึ่งได้แก่ ดาบคู่ Demi-Glaive ดาบใหญ่ Glaive ที่ผสมผสานระหว่างการเคลือบสนามพลังกับระเบิดพลังงานมืดเข้าเมื่อกระทบเป้าหมาย ทำให้อาวุธนี้มีพลังทำลายมากพอที่จะฟันเกราะ Power Armor ของ Space Marine ให้แหลกในดาบเดียวได้ และ Punisher ขวานด้ามยาวที่มีใบมีดโมเลกุล ที่สร้างแรงกระแทกมหาศาลในจุดที่มันนั้นฟันเข้าไป และสุดท้าย Power Weapon ระดับสูงที่ถูกใช้งานโดยเหล่าอาคอน ซึ่งมีอยู่ไม่มาก เช่น Husk Blade ดาบเคลือบสนามพลังที่มีคุณสมบัติพิเศษ โดยมันจะดูดความชื้นจากผิวสัมผัสที่มันฟัน จนทำให้ผิวสัมผัสนั้นแห้งผากจนกลายเป็นฝุ่นธุลี มันเป็นอาวุธอันตรายในระดับที่ว่าสามารถล้มสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังได้โดยง่าย Djinn Blade ดาบคริสตัลที่กันดาบของมันนั้นสลักเป็นรูปใบหน้าของสัตว์ร้าย มันเป็น power weapon ที่มีความรู้สึกนึกคิด มันมีความกระหายเลือดในการเข่นฆ่าอย่างไม่สิ้นสุด แม้แต่กับตัวผู้ใช้เอง มีเพียงอาคอนเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของดาบอันชั่วร้ายเล่มนี้ ในส่วนของ necron อาวุธที่เป็น power weapon ของพวกมันนั้นจะถูกเรียกว่า Hyperphase Weapon ซึ่งจะมีองค์ประกอบหลักก็คือใบมีดเคลือบสนามพลังสีเขียวเรืองแสงที่มีความถี่สูงในระดับข้ามมิติ นั่นทำให้มันมีความเหนือชั้นกว่า Power Weapon ฝ่ายอื่นๆ ในเรื่องของพลังทำลายที่มหาศาลกว่ามากๆ ซึ่ง Hyperphase Weapon นั้นก็มีหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Hyperphase Sword ที่ถูกใช้งานโดยเหล่า Lychguard Destroyer และ Necron Lord บางตน Hyperphase Thresher Hyperphase Leapblade และ Hyperphase Harvester มันเป็นอาวุธใบมีดขนาดยักษ์ที่ถูกใช้งานโดยเหล่า Skorpekh Lord เจ้าแห่ง Destroyer ทั้งมวล Hyperphase Glaive ไม้เท้าติดใบมีด Hyperphase มันเป็นอาวุธที่นิยมใช้โดยเหล่า necron Overlord พลังทำลายของมันนั้นสามารถผ่าครึ่งยานเกราะหนาให้กลายเป็นสองซีกได้โดยง่าย นอกจาก Hyperphase Weapon แล้วยังมีอีกอย่างนั่นก็คือ Rod of Covenant ไม้เท้าอันเป็นอาวุธที่มีใช้งานโดยเหล่า necron ชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งอาวุธนี้เป็นอาวุธประจำกายของเหล่ากองทัพของผู้คุมกฎแห่ง necron อย่าง Triarch Praetorian อาวุธชนิดนี้สามารถใช้โจมตีได้ทั้งระยะประชิดและระยะไกล ในระยะประชิดนั้นมันจะปล่อยสนามพลังออกมาทำลายวัตถุแบบ Power Weapon ทั่วไป แต่ในระยะไกลมันจะยิงก้อนพลังงานที่แม้แต่กายเหล็กไหลเนโครโดมิสของเหล่า necron ก็จะหลอมละลายกลายเป็นบ่อเหล็กเหลวที่ลุกเป็นไฟได้ในทันที แต่สำหรับเป้าหมายที่มีร่างเป็นกายเนื้อ ก็จะระเบิดสลายกลายเป็นเมฆขี้เถ้าที่ลุกเป็นไฟในพริบตาแทน และฝ่ายสุดท้ายที่ไม่คิดว่าจะมีแต่ก็มีนั่นก็คือ Tau Empire อย่างที่รู้กันว่า tau นั้นเป็นพวกชอบใช้อาวุธล้ำๆที่ยิงไกลๆ อาวุธประชิดเรียกได้ว่าเป็นแค่ของป่าเถื่อนหรือไม่ก็ของประดับยศ ยกเว้นกับแก๊งชุดแดง Power Weapon ที่ว่านั้นก็มีดังนี้ Onager Gauntlet ถุงมือเคลือบสนามพลังของชุด Battle Suit ที่เหล่า tau นั้นพัฒนาขึ้นเพื่อทำลายยานเกราะหนักของ imperium ในช่วงสงครามเดโมเครสครูเซด ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะดีมากๆ สนามพลังนั้นรุนแรงพอที่จะซัด space marine ให้ตายได้ แต่เสียอย่างเดียวคือ ผู้ทดลองใช้ตัวต้นแบบส่วนใหญ่นั้นแทบไม่รอดชีวิตจากการเอาไปใช้ต่อสู้จริงในสมรภูมิ ทำให้ตัวต้นแบบทั้ง 12 ชิ้นเหลือรอดกลับมาเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น และไม่มีการผลิตใช้งานอีกเลย ซึ่งในปัจจุบันนั้น ตัวต้นแบบที่เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวอยู่ในการครอบครองของ Commander Bravestorm ซึ่งเขาผู้นี้ก็หนีไปอยู่กับแก๊งชุดแดงตามวิถีเท้าที่สู้ประชิดนั่นเอง Honor Blade อาวุธของเหล่า Ethereal Guard ผู้พิทักษ์ข้างกายของเหล่า Ethereal มันคือ Power Axe ด้ามยาวเท่าหอกที่ทรงพลังมากพอที่จะพาใครก็ตามที่ฝ่าแนวยิงจนมาถึงตัว Ethereal ได้ แต่บางทีก็มี Ethereal บางตนใช้เป็นอาวุธประจำตัวอยู่เหมือนกัน Equalizer ไม้ถือของ Ethereal มันเป็นอุปกรณ์เชิงสัญลักษณ์และพิธีการ ที่เหล่า Ethereal ส่วนใหญ่นั้นจะพกไว้ข้างกาย ภายใต้รูปลักษณ์ของมันที่ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยนี้ จริงๆแล้วมันคือ power weapon ที่ทรงพลังพอที่ Ethereal นั้นพร้อมจะใช้มันในการต่อสู้หากจำเป็น เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องโคตรยาวของ Power Weapon กันเนาะ จริงๆมันยังมีอีกเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าเอาแค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว เอาที่คุ้นๆเคยๆกันก็พอ ครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็บอกกันได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ YouTube มันจะได้ดันให้คนเห็นเยอะๆ หรือช่วยค่าไฟค่าเน็ตได้ 3 ช่องทางตามนี้เลย โอนตรง Super Thanks หรือสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้น สะดวกแบบไหนก็ช่วยแบบนั้น ไม่ว่าจะสนับสนุนทางไหน ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ขอตัวลาละครับ ไปพักก่อน บ๊ายบาย